ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะใน Get Good Life Tip นะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของยาสามัญประจำบ้านตัวหนึ่งค่ะมีแฟนเพจนะคะเขาเขียนเข้ามาถามกันค่ะว่าในเรื่องของยาสามัญประจำบ้านตัวนี้เนี่ยจะต้องกินยังไงนะคะเป็นอันตรายหรือเปล่าถ้ากินไปเยอะๆนะคะวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องนี้กันค่ะพี่กิ๊ก
อ่ายาสามัญประจำบ้านที่น้องดาวพูดน่าจะเป็นพาราเซตามอลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าพี่เดาเลยนะครับ เพราะว่ายาพาราเซตามอลเป็นยาที่สามัญจริงๆครับ
<laughs>
เป็นยาที่ทุกบ้านควรจะมีนะครับ
ค่ะ
บรรเทาอาการปวดลดไข้นะครับ ชื่อยาสามัญประจำบ้านคือยาที่ต้องติดบ้านไว้ เป็นยาที่เมื่อมีอาการให้รับประทานทันทีนะครับ
ค่ะ
แต่ยาตัวนี้ ดูเหมือนไม่มีอะไร ดูเหมือนปลอดภัย
ค่ะ
นะครับ ยาตัวนี้ต้องระวังในคนไข้ที่เป็นโรคตับ แล้วก็การรับประทานยาตัวนี้
อืม
ยาพาราเซตามอลในปัจจุบันมีขนาดยา ต่อเม็ดที่เราเห็นเป็นเม็ดขาวๆกลมๆเม็ดลีๆขาวๆนะครับ
ค่ะ
ยาโดยปกติของยาพาราเซตามอลอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อเม็ด
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ก็จะมียาพาราเซตามอลขนาด เล็กนะครับ หรือขนาดปริมาณที่ต่ำลงคือ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม อันนี้ก็คือคุณหมอบางท่านอาจจะจ่าย ร้านขายยาบางที่อาจจะจ่าย แต่โดยทั่วไปนะครับ
อืม
โดยทั่วไปก็คือ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อเม็ด การทานยาทานยังไง โดยปกตินะครับ ยาพาราเซตามอลเนี่ยให้รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับ ต้องดูที่น้ำหนักนิดนึงนะครับ
อืม
ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศมาแล้วว่าถ้าน้ำหนักต่ำกว่า สามสิบสี่ กิโลกรัมนะครับการรับประทานยาต้องปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรนิดนึงก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
สามสิบสี่ถึงห้าสิบ กิโลกรัม รับประทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่ง เม็ด ถ้าถามว่าวันละเท่าไหร่ คุณหมอจะแนะนำว่าให้ห่างกันอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าน้ำหนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ไม่เกิน หกสิบเจ็ด กิโลกรัม รับประทานครั้งละเม็ดครึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ ห่างกัน สี่ถึงหก ชั่วโมงแต่ถ้าน้ำหนักมากกว่า
อืม
หกสิบเจ็ด กิโลกรัมขึ้นไป รับประทานครั้งละ สอง เม็ด ในขนาดยา ห้าร้อย มิลลิกรัม นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม การรับประทานยาในกลุ่มพาราเซตามอล เมื่อมีอาการค่อยทาน อาการหายหยุดทานนะครับเพราะว่ายาตัวนี้มีโอกาสที่เกิดภาวะเป็นพิษต่อตับได้
อืม อืม
การรับประทานยาตัวนี้นะครับ ไม่ควรรับประทานเกิน สี่พัน มิลลิกรัม หรือ แปด เม็ดต่อวัน นะครับ และการรับประทานยาตัวนี้ก็ไม่ควรรับประทานยาติดต่อกันเกิน ห้า วัน อย่างที่ย้ำไปแล้วนะครับ เมื่อเรามีไข้จริงไหมครับ เราก็ต้องหาต้นเหตุของการเป็นไข้ปวดหัว เรารับประทานยาพาราไป
ค่ะ
สาม วันแล้วยังไม่ดีขึ้น พี่คิดว่าทุกคนคงต้องไปหาหมอแล้วแหละนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นโรคอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นหรือเปล่าเราอาจจะไม่ใช่ปวดหัวธรรมดาจริงไหมครับเราก็เลยจะต้องอาจจะต้องหาคุณหมอเพราะคุณหมอย้ำเสมอครับว่ารับประทานยาตัวนี้ห้ามรับประทานติดต่อกันเกินห้าวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการใช้ยาพร่ำเพรื่อค่ะ ก็ยังมียังมีใช้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงให้เขาดีคะถ้าเขาใช้ยาพร่ำเพรื่อใช้ยาเกินขนาดนะคะ
อ่า
ใช้ยาแบบไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการที่ถูกต้องพี่กิ๊กได้บอกไปแล้วนะคะ ก็คือทานไม่เกินวันละแปดเม็ดแต่ถ้าเกิดเขาไข้ยังไม่ลงสมมุติว่ากินเกินแปดเม็ดแล้วกินเพิ่มได้ไหมคะ
ครับผม อ่าเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ก่อนละกัน ให้บอกคนใกล้ตัวนะครับสำหรับผู้ชมทุกท่านครับแล้วก็ตัวท่านเองด้วยละกันว่าการรับประทานยาพาราเซตามอลให้ทานเฉพาะมีอาการ อาการหายหยุดยา
อืม ค่ะ
นะครับและถ้าทานติดต่อกันอย่างเช่นทานไปสองครั้งละทานสองเม็ดเช้าครั้งหนึ่งบ่ายครั้งหนึ่งยังไม่ดีขึ้นแนะนำปรึกษาเภสัชกรใกล้บ้านหรือไปหาคุณหมอนะครับเพื่อเล่าอาการนิดนึงคุณหมอต้องจ่ายยาเพิ่มเติมเช่นอาจจะจ่ายยากลุ่มยาปฏิชีวนะนะครับหรืออาจจะจ่ายยาในกลุ่มยาลดไข้ตัวอื่นๆเพื่อทำให้อาการไข้ดีขึ้นหรืออาจจะมีการแนะนำเรื่องการเช็ดตัวนะครับการลดอุณหภูมิร่างกาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม เพื่อช่วยบรรเทาอาการเนาะ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นคือการทานยาพร่ำเพรื่อเนี่ยต้องอยู่ที่ตัวเราก่อนครับเราต้องควบคุมการรับประทานยาของเราก่อนยาพาราเป็นยาสามัญประจำบ้านก็จริงแต่เราก็ไม่ควรทานเกินวันละแปดเม็ดย้ำนะครับแปดเม็ดและไม่ติดควรกินยาติดต่อกันเกินห้าวันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการดูแลสุขภาพเบื้องต้นและการรับประทานยาที่มีประโยชน์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ พี่กิ๊กคะแล้วยาพาราเซตามอลกับยาแอสไพรินนะคะเป็นยาลดไข้เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อย่างที่น้องดาวถามนะครับยาแอสไพรินกับยาพาราเซตามอลยาสองตัวนี้มีสรรพคุณในการลดไข้เหมือนกันแต่กลุ่มยาไม่เหมือนกันเลยนะครับผลข้างเคียงก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเริ่มที่พาราเซตามอลก่อนพาราเซตามอลมีนะมีคุณสมบัติในการแก้ปวดลดไข้แต่มี ภาวะเป็นพิษต่อตับนะครับส่วนแอสไพรินเป็นยากลุ่มยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ชื่อชัดเจนครับเป็นยาต้านการอักเสบมี
อืม
ฤทธิ์ในการลดไข้แก้ปวดแต่ยาแอสไพรินมีผลข้างเคียงทำให้เกิดอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะครับและยาแอสไพรินจะแนะนำให้กินหลังอาหารทันทีและดื่มน้ำตามมากๆจุดต่างของสองตัวนี้อยู่ที่การรับประทานนะครับแล้วก็ผลข้างเคียงแต่ถามว่าฤทธิ์ในการลดไข้ก็จะใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพาราหรือแอสไพรินแต่ถ้าพูดถึงว่ายาสองตัวนี้ยาตัวไหนเป็นยาสามัญประจำบ้านก็คือยาพาราเซตามอลนะครับเพราะแอสไพรินมีผลข้างเคียงหรือมีอาการไม่พึงประสงค์ที่เราจะต้องดูแลมากกว่าพาราเซตามอลแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่ควรทานยาพาราเซตามอลพร่ำเพรื่อทานเมื่อมีความจำเป็นแก้ปวดลดไข้เท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ข้อมูลแน่นมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Oh, hey, yeah. Ooh. ไม่ได้อยากจะใกล้ชิด ไม่อยากจะแพร่เชื้อ ไม่อยากเป็นตัวการพวกเราก็ควรจะล้างมือ